คำถามต่อมาครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องของการเขียน
ครับ
ที่เป็นไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันนะครับแล้วก็ผมก็เคยเห็นเหมือนกันที่บอกว่าเวลาตอนที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับตอนที่เขาจะกะฝั่นตอนที่อาบน้ำตอนกะฝั่นเนี่ยนะเขาบอกว่า ก็จะเขียน อัลลอฮ์มูฮัมหมัดที่หน้าอกเนี่ยพี่น้องก็ถามว่าการเขียนอัลลอฮ์มูฮัมหมัด ที่หน้าผาก หน้า ที่หน้าผากหน้าอกหรือที่ตัวของมัยยิตเนี่ยนะครับตอนกะฝั่น ทำได้ไหมอาจารย์มีหลักฐานให้ทำไหมครับอาจารย์นะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนามุฮัมมัด
มาจากไหนเนี่ยอาจารย์นะ
คือเรื่องนี้นะครับเป็นความเข้าใจของพี่น้องเราจำนวนหนึ่ง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เขามีความผูกพันความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ สายแซะสาย เขาเรียกอะไรล่ะตอรีกอฮ์นะครับ
ตอริกอนะ ครับ
จะมีความนิยมปฏิบัติกันไม่ใช่เพียงเขียนคำว่าอัลลอฮ์มูฮัมหมัดนะเขาเขียนกะลิมาชะฮาดะห์ทั้งสองเลยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขียนลามขาไขว้ตัวใหญ่ๆกลางหน้าอกเลยแล้วก็เขียน
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เลย
อัชฮะดูอัลลอฮ์อะไรนะเขียนซ้ำลงไปนะครับส่วนหนึ่งก็คือด้วย น้ำค้างส่วนหนึ่งก็ได้น้ำยาฟารันหรือน้ำสะอาดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ประเพณีปฏิบัติของเขาบางคนนี่ผมเห็นเนี่ยแตะจากน้ำลายใต้เพดานเอาไปเขียน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะโดยเฉพาะ บางคนแบบเป็นน้ำลายครูเขียนให้อะไรให้ยิ่งเสียหายใหญ่เลยเพราะน้ำลายนี่คือสิ่งสกปรก
ครับ
นะครับถึงแม้จะไม่ใช่นายิสแต่ถือเป็นสิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็เอาไปเขียนลัฟซุลยะลาลาเขียนคำว่าอัลลอฮ์เขียนนามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา แม้กระทั่งเขียนด้วยสีเขียนด้วยสิ่งสะอาดก็ตามนะแต่เวลาเขียนติดตัวผู้ตายไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเวลาหลังจากกลบฝังไป 4-5 วันเนี่ยผู้ตายแน่นอนแล้วครับศพก็ต้องเน่าเปื่อยนะครับก็เกิดน้ำเหลืองน้ำหนองขึ้นซึ่งตรงนี้นะครับตั้งแต่สมัยยุคต้นๆมาแล้วบรรดาอุลามะแม้กระทั่งในสังกัดมัซฮับของอิหม่ามอัชชาฟีอีเองนะครับก็มีฟัตวาเป็นในทิศทางที่ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันว่าไม่อนุญาตให้ทำและถือเป็นอุตริกรรมอย่างเช่นท่านอิหม่ามอิบนุฮะยัตอัลไฮซามีเราะห์มะตุลลอฮ์อะลัยฮิวะอะลัยนานนะครับแล้วก็อุลามะท่านอื่นๆด้วยอิบนุศอลาห์ก็เหมือนกันนะครับ มีฟัตวาว่าฮารอมไม่อนุญาตให้ทำเพราะว่าหลังจากที่เขียนไปแล้วเนี่ยนะครับนามชื่อถึงแม้เราอาจจะบอกว่ามันไม่ได้เปื้อนไม่ได้สกปรกอะไรแต่มันจะไปปนไปเปื้อนกับสิ่งที่สกปรกในภายหลังไอตอนเราเขียนไปนะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับจะเอาน้ำหอมจะเอาน้ำอบไทยเขียนอะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับเราบอกมันไม่นายิสเราบอกไม่มีปัญหาแต่พอ
ครับ
4-5 คืนไปแล้วเนี่ยศพเริ่มเน่าน้ำเหลืองไหลลงมาใส่น้ำหนองไหลลงมาใส่เปื้อนพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นบรรดานักวิชาการก็ถือว่าฮารอม
ครับ อืม
นะครับไม่อนุญาตให้ทำนะครับ
อืม ครับนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็
มัน
ทำกันมานะอาจารย์นะ
ไม่ได้มีแค่เขียนที่เนื้อที่ตัวที่หน้าผากอย่างเดียวบางทีเขียนใส่ผ้า
อืม
นะเป็นผ้าเนี่ยเขาทำสำเร็จรูปไว้เลยนะครับเขามีลายมือเขียนไว้เลยนะครับแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ให้คนตายเนี่ยกำหรือไม่ก็วางที่หน้าอกแล้วเอามือทับไปบางคนก็เขียนเสร็จแล้วก็ม้วนใส่ขวดยานัดมันจะเขาอ้างเหตุผลนั่นแหละมันจะได้ไม่ไปเปื้อนน้ำเหลืองน้ำหนองเพราะมันอยู่ในขวด
อืม อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าให้พกพาไปกับคนตายเขา
ช่วย อืม
สมัยก่อนนี่ผมได้ยินเขาเรียกว่าพาสปอร์ตคนตาย
นั่นน่ะ
ครับก็เหมือนกับคือถ้ามีใบนี้ไปเนี่ยผ่านฉลุยอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ มาลาอิกะฮ์
ผ่านทุกด่าน
มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์เห็นเราเนี่ยนี่มุสลิม
นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นสายเป็นครูของเขาคือใครสายของเขาคือใครแบบนี้ครับ
อืม ครับ มานะ
อันนี้ไม่มีตัวอย่างการปฏิบัติทั้ง
ครับ
จากท่านรอซูลุลลอฮ์จากบรรดาคอลีฟะห์จากบรรดาซอฮาบะห์และอุลามะซะลัฟส่วนเขาก็ฟัตวามาไม่อนุญาตให้ทำนะเป็นอุตริกรรมด้วยนะครับ